สวัสดีครับเล่นน้ำไปก่อนนะแก้วตานะ ให้น้องเล่นน้ำก่อนนะครับอากาศเย็นๆครับเด็ดเด็ด เด็ดๆอย่างนี้นะครับ อาบน้ำเย็นๆน้องเล่นน้ำไปก่อนนะครับ อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ ใส่ลังก่อนลูกใส่ลังด้วย บนลังด้วยเร็ว บนลังด้วยบน บนลังด้วยบนยังไงบนลังลูก ใส่ลังด้วย ใส่ลังด้วยเร็วสูงบนลังด้วยบนสูงลัง บนหลังยังไงลูกบนหลังเร็วบนหลังก่อนบนสูง บนสูงหลังก่อนเร็ว บนสูงบนบนหลังก่อนตักบน ตักตักน้ำด้วยตักน้ำเร็วตัก ตักบนหลังด้วยลูกบนเออบนสูง ทำเป็นไม้สูงอ่ะเอออีก ทำอีก สูงอีก สูงหลังอีกสูงอีก สูง เก่งมากเลยหน่อยนะครับ พาน้องแก้วตามาอาบน้ำสักหน่อยมาแช่น้ำเย็นๆวันนี้แดดจ้าเลยนะครับ ผมควานป๊อต กับ น้องพังแก้วตาชาแนลนะครับ อยู่กับน้ำอาบน้ำเย็นๆแช่น้ำสักหน่อยครับ เพื่อจะได้ชุ่มชื่น เย็นฉ่ำดีครับน้ำบ่อนะครับ บรรยากาศแดดร้อนๆนะครับ ท่านที่มารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านที่ชอบรับคลิปนี้กดติดตามให้ด้วยนะครับพ่อแม่ทุกๆท่านนะครับฝากพ่อแม่ทุกท่านจะแม่ ทุกพี่คุณน้องนะครับคุณป้าคุณอาฝากแต่ละท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชอบคลิปนี้ก็น้องแก้วตานะครับพังแก้วตาชาแนลนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านไว้อย่างสูงนะครับ ขอบคุณที่ท่านมาเมตตานะครับให้น้องแช่น้ำก่อนนะครับวันนี้อากาศแดดร้อนๆนะครับผม เย็นฉ่ำเย็นใจชื่นใจ ขอบคุณครับนะครับ ถูช้าถูจ้าถูก่อนคันมากเลยครับ เพราะว่าสปาโคลนเล่นน้ำฝนแล้วก็รู้สึกจะ คันหน่อยถูสะอาดตัวเขานะครับ นี่ครับ กิน ตาวอนนะครับกิน เถาวัลย์ กิน กินอิ่มอร่อยหน่อยครับ คันเนื้อคันตัว <laughs> ถูขี้ไคลไปในตัวด้วยนะครับไม่ต้องเปลือง แรงเวลาขัดด้วยแปรง ถูเลยครับคันชอบใหญ่ๆนะครับ ชอบใหญ่เลยถู ท่านที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง YouTube นะครับพังแก้วตาชาแนลนะครับขอขอบพระคุณครับวันนี้ครับคลิปวันนี้